อุ้ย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 ได้อีกแล้ว ไป ตักเก่งมาก ไหนขอดูหน่อยอู้ยังไม่ขาดเปียกน้ำก็ยังไม่ขาด ทุกคนรอก่อนนะรอน้องไบร์ทก่อน ไปไปอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้ไบร์ทได้แล้ว เมื่อกี้ไบร์ทได้แล้วอะ ไปไปไป ไปไปไป โอ้ยนิดเดียวโอ้ยตรงนี้น้ำใสนะไบร์ท
ตอนนั้นน่ะมันจะขึ้นแล้วแต่มันกระโดด
ใช่โอ้ยตัวขาวตัวขาวไปไปได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว3 ตัวแล้ว